สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับก็เป็นคืนที่สองแล้วนะครับ ที่ผมมาอยู่ที่ Hospitel นะครับ แต่ว่าไม่ต้องไปหาคลิปคืนแรกนะ เพราะว่าเพราะว่าอันเนี้ยเป็นคืนแรกที่อัด เพราะว่าคืนแรกที่มา Hospitel เลยเนี่ยคือแบบ ตอนนั้นก็แบบ ม้อยกระลอกเหมือนกันนะ เพราะว่ากินยาแล้วก็ ง่วงแล้วก็หลับตื่นมาก็กินยาอีก แล้วก็ง่วงแล้วก็หลับอีก นะครับ ก็เลยมาอัปเดตให้ฟัง คืนที่สองนะครับ ก็คือคืนเนี้ย ก็คืออยากจะมาเล่าแล้วกันเนาะเป็นการเล่าว่าว่ามันเป็นมายังไง แล้วก็เล่าถึงวิธีการที่แบบเราจะเข้ามารักษา Hospitel อะไรแบบนี้นะครับว่า ต้องทำขั้นตอนอะไรประมาณไหนแบบสั้นๆนะ เพราะว่าผมเองก็รู้สึกว่า ข้อมูลอ่ะมันเหมือนหาง่ายนะ แต่มันก็คือเยอะไปหมด แล้วเราก็ไม่รู้ว่าอันไหนมันแบบ ต้องยังไง อันไหนมันอัปเดตหรือยังอะไรแบบนี้นะครับ แต่เดี๋ยวเล่าเล่าก่อนละกันว่า หลายคนอาจสงสัยว่าผมไปติดมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ย คือ ผมไม่ได้ไปผมคิดว่าผมไม่ได้ไปติดมาตั้งแต่ตอนไปเกาะช้างนะ เพราะว่า เมื่ออาทิตย์ก่อนอาทิตย์ที่แล้วนะครับอ่ามันมีงานวิ่ง ยู ที เค ซี นะ แล้วผมก็ ไปเกาะช้างมานะครับผม แต่ว่าหลังจากกลับมาวันจันทร์แล้ววันอังคารนะครับผมก็ เอ ที เค test ตัวเองแล้วก็คือ ขึ้นเป็นลบ ผลเป็นลบก็คือขึ้นขีดเดียว อ่ะ อาการก็ไม่มีนะ แต่เราก็เช็คตัวเองเฉยๆ อ่ะ แล้ววันวันพฤหัสนะครับ พอวันพฤหัสแฟนผมก็เริ่มมีอาการก่อน ก็คือเริ่มเจ็บคอ แล้ววันนั้นน่ะก็ มีการ เอ ที เค test แฟนผมก็ทำ เอ ที เค test เหมือนเดิม ก็ผลเป็นลบนะครับ อ่ะ ผลเป็นลบ แล้วเราก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นหวัดธรรมดา นะ แต่พอมาวันศุกร์ อ่า วันศุกร์ก็เริ่มมีไอนะครับ เจ็บคอแล้วก็ไอด้วยก็เลย เอ๊ะ เอาอีก อ่ะ test อีก test อีกรอบหนึ่ง ก็คือ test ทุกวันเลยนะ วันศุกร์ก็ test อีก ก็ยังเป็นลบอยู่นะครับ ขนาด ขนาดว่าไอแล้วก็เจ็บคอด้วย เราก็เลยคิดว่า เอ้ย ไม่น่าจะเป็นแล้วแหละ จริงๆแล้ว น่าจะเป็นไข้อย่างอื่น หรือเป็นหวัดทั่วๆไปอะไรแบบเนี้ย เพราะว่าเขาก็อยู่ในช่วงที่แบบว่าอ่อนแอด้วยอะไรเงี้ย ไม่ได้พักผ่อนมาหลายวันอะไรเงี้ยนะครับ แต่พอวันเสาร์ ผมเริ่มมีอาการ วันเสาร์เนี่ยผมเริ่มแบบรู้สึกไม่สบายตัวเหมือน เหมือนแค่ครั่นเนื้อครั่นตัวจะเป็นไข้อะนะ เหมือนจะมีไข้วันนั้นน่ะ ผมก็แบบนึกไงไม่รู้นะ คือแบบอ่ะอย่างน้อยเราก็ test ไว้ก่อนแล้วกัน กะว่า test แบบขำๆ กะว่า เออรอดแน่อะไรเงี้ย ปุ๊บ สองขีดอย่างชัด ผมก็เลยโทรไปหาแฟนว่า เฮ้ย ไหนลองเช็คดิ ไหนลองตรวจอีกทีว่าว่าขึ้นไหม เพราะว่าของผมขึ้นสองขีด อ่า ก็ แฟนผมก็เช็ค อ่า ก็ตรวจอีกทีหนึ่ง ก็เรียบร้อยครับ ทั้งสองขีดทั้งสองคนนะ ก็คือค่อนข้างที่จะแน่นอนแล้วล่ะ เอ่อ เราก็เลยเริ่มหาข้อมูลกันตั้งแต่คืนวันนั้น แต่ก็ เนี่ยแหละครับ ก็คือถ้า ถ้าเราตรวจกลางคืนอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบ เบอร์ที่ให้มาเนี่ย ไม่ ไม่ว่าเราจะหาเบอร์อะไรมาเนี่ย มันจะโทรไม่ติดเลยนะ มัน เออ ติดแหละ ไม่มีคนรับอะไรอย่างเงี้ย ก็เลย อ่ะ เราก็รอหน่อยละกัน ก็คือไปพรุ่งนี้ แต่ว่าเราก็ตัดสินใจกันก่อนว่า อ่าเราจะยังไง เพราะว่าผมจะขึ้นรูปให้ดูนะ ปัจจุบันนี้ก็คือคร่าวๆ ถ้าสมมติว่าเราเป็นผู้ป่วยกลุ่มสีเขียว ซึ่งอาการไม่รุนแรงอ่ะเขาก็จะมีให้เลือกว่าเราจะทำ Home Isolation นะครับ ก็คืออยู่ที่บ้านนะครับ แล้วก็รับยามากิน หรือเราจะไปอยู่ที่ Hospitel อ่าเราก็คุยกันว่าเฮ้ยเราอยู่บ้านเนี่ยมันไม่ได้ เพราะว่ามันต้องมีคนมาส่งข้าวส่งน้ำนะครับ ถ้าอยู่บ้านนะ เพราะว่าเราจะออกจากห้องหรือออกจากบ้านเนี่ยมันก็ไม่ได้หรือไม่สมควรอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วอย่างอีกอย่างหนึ่งคืออย่างคอนโดผมเนี่ยมีคีย์การ์ดการที่จะให้ขึ้นมาให้ LINE MAN หรือว่า Grab ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะลำบากแล้วก็จะเป็นแบบผมไม่รู้อ่ะคือในในคอนโดก็อาจจะโอเคหรือไม่โอเคอะไรเงี้ยผมก็ไม่รู้นะก็เลยอ่ะงั้นเราตัดสินใจว่าเดี๋ยวเราไป Hospitel กันดีกว่านะครับ ก็เลยหาข้อมูลว่าในจังหวัดเราเนี่ยมันมีที่ไหนบ้างนะครับ วิธีการติดต่อคือ คือผมไม่ได้ติดต่อผ่านโรงพยาบาลนะ ผมก็ติดต่อไปที่ Hospitel เลยเขาซึ่งเขาจะ co กับโรงพยาบาลอยู่แล้วนะครับ co กับศูนย์อนามัย co กับโรงพยาบาลมันจะมี Hospitel ที่ co อยู่แล้ว ไอ้ข้อมูลตรงเนี้ยมันก็หายากนะ มันต้องจังหวัดใครจังหวัดมันเนาะอาจจะอยู่ในสาในเพจสาธารณสุขจังหวัด หรือว่าลองไปเช็คดูตามเพจโรงแรมอะไรเงี้ยถามเพื่อนนะ ผมก็ต้องขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆหลายๆคนนะที่แบบเออเฮ้ยตรงนั้นตรงนี้มีอะไรเงี้ยก็ไปรู้มาว่ามันมีโรงแรมประมาณ สามสี่ ที่นะครับที่ที่เขาเปิดเป็น Hospitel นะเราก็โทรมาไล่หาเลยว่าอันไหนมันยังเหลือเตียงบ้างอะไรเงี้ยครับก็มาเจอที่นี่นะครับโรงแรม We Wish นะผมก็เลยอ่ะงั้นเข้าเลยก็คือมันจะมีให้เลือกเลยนะจริงๆถ้าสมมติว่าเราทำประกันไว้เนี่ยเราต้องไปติดต่อประกันก่อนนะครับแล้วก็ทำตามเงื่อนไขเขาก่อนจะเข้า Hospitel ก็จะเบิกได้หรือ หรือถ้าเกิดว่าไม่ไม่เอาประกันนะครับก็คือเข้าได้เลยนะครับส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ยตอนนี้ผมยังไม่มีนะแต่ไม่ไม่รู้ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะอัปเดตอีกทีตอนแบบเรื่อยๆแหละแล้วก็จนออกจากโรงพยาบาลออกจากโรงแรมว่าว่ามันมีหรือไม่มีอะไรยังไงเนาะแต่ตอนนี้ผมก็ยังไม่ชัวร์นะแล้วเราก็ติดต่อมาที่โรงแรมนี้โดยตรงนะครับติดต่อมาก็คือเราก็โทรมาเลยแล้วพอโรงแรม We Wish เนี่ยเขาเตียงห้องว่างนะครับมีห้องว่างอ่าเขาก็บอกให้ไปนี่นี่นั่นเขาก็จะมีบอกให้เราทำตามนะ add ไลน์อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ส่งหลักฐานผล เอ ที เค นะครับบัตรประชาชนอะไรอย่างงี้ให้เขานะครับเขาก็จะจัดการทำเรื่องมาให้เรารอที่โรงแรมเนาะเราก็จัดของนะครับโดยแบบผมไม่รู้มาก่อนผมเคยเห็นของเพื่อนบางคนเนี่ยเขาแบบมีชุดให้ใส่มีอะไรใช่ไหมแต่คืออันนี้ก็คือเป็น facility โรงแรมปกติแล้วก็เหมือนแบบเรามาเที่ยวเลยหมายถึงแบบจัดของไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยคือตอนถามเขาอะเขาก็บอกว่าไม่ต้องเตรียมอะไรมาเลยค่ะอะไรอย่างเงี้ยเออแต่เราก็เพื่อความชัวร์แล้วก็เอาเสื้อไปซะหน่อยสามสี่ตัวอะไรอย่างเงี้ยเออคือเขามาเขาก็ไม่ได้มีชุดให้เรานะเออแต่อาจจะแล้วแต่ที่ผมว่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่เอาเป็นว่าผมอะก็คือมาแบบเหมือนเราไปเที่ยว ต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เตรียมมาสิ่งที่เราต้องใช้ จริงๆคลิปจัดของต้องมานะอันเนี้ย โอเค ก็คือเสื้อผ้านะครับ แล้วก็สิ่งที่เราจะต้องเตรียมมาก็คือยาประจำตัวเราที่แบบใครเป็น มียาอะไรที่กินประจำอยู่แล้วอ่ะก็เอามาด้วยนะครับ แล้วก็พวกสมุนไพรหรืออะไรที่เราจะกินได้ พวกน้ำขิงเอยโปรไบโอติกอะไรเงี้ยที่เขาแนะนำกันมาว่าแบบกินแล้วมันดีมันโอเคอะไรเงี้ย แล้วอย่างโรงแรมที่ผมมาพักเนี่ยเขาก็จะมีกฎต่างๆ เช่นแบบห้ามสั่ง Grab เกินบ่ายโมงอะไรเงี้ย คือมันสั่งสามารถสั่ง Grab มาได้นะครับ สั่ง Grab Food ไลน์ แมน อะไรเงี้ยมาที่โรงแรมได้ แต่ว่ามันต้องมีอะไรมีเวลาของเขา อย่างอย่างที่เนี่ยที่ผมมาเนี่ยก็คือ สั่ง Grab เนี่ยได้ไม่เกินบ่ายโมง ส่วนถ้าให้ญาติเอาของมาฝากเนี่ยได้ประมาณสี่โมงถึงหกโมงเย็นเนี่ยเขาจะมีช่วงเวลาแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อ่ามันก็เลยต้องแบบ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราแบบอยากกินอะไรหรือว่าอะไรเงี้ยเราเตรียมมาก็ได้นะครับผมก็คืออ่ะอย่างพวกน้ำขิงฟ้าทะลายโจรหรืออะไรที่เรากินอ่ะคือเราก็เตรียมมาได้นะครับ แล้วก็ของแห้งต่างๆมามุ่งมาม่าอะไรเงี้ยกาแฟกาแฟอะไรเงี้ยบางที่ก็อาจจะไม่มีให้นะครับ ก็เตรียมมาเอาที่เรากินอ่ะ นะแล้วก็อาหารเนี่ยมีให้สามมื้อนะครับผมทุกวันสามมื้อไม่มีปัญหา ขอเพิ่มได้เออประมาณนี้โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเรื่องแบบ อ่าเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยหรืออาหารเป็นยังไงอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะอัปเดตรีวิวให้เรื่อยๆนะครับทุกวันอะไรเงี้ยแล้วก็ พอเข้ามาถึงโรงแรมปุ๊บ นะครับเราก็ต้องกรอกใบ ที่เป็นรายละเอียดแบบเยอะมากกรอกแบบเยอะสุดๆอะไรเงี้ยชื่อเราชื่อผู้ติดต่อได้ชื่อญาติ อ่าเป็นอะไรมาอาการเป็นยังไงต้องวัดความดันวัดชีพจรอะไรให้เขาเสร็จสรรพแล้วก็จด เขียนทุกอย่างคือคือเขียนเยอะมากจริงๆแต่แบบสไตล์ไทยๆอะนะ แล้วก็ในในส่วนของอาการโรคประจำตัวหรืออะไรเงี้ยเขียนไปให้ละเอียดนะครับเพราะว่าเขาจะเอาใบเนี้ยส่งไปให้แพทย์เพื่อที่จะจัดยาให้เราอ่าอ่าพอเขามาปุ๊บ ตอนเย็นเนี่ยเขาก็จะเอายามาให้เราตามอาการที่เราเขียนระบุ list ลงไปนะเดี๋ยวผมให้ดู นี่แล้วมันก็จะมีมีเป็นซองแบบนี้มานะครับ ก็คือ อ่า นี่ ให้ดูอันเนี้ยเป็นใบที่เราจะต้องมาลงว่าทุกเช้าเราต้องไปแบบ วัดชีพจรวัด เอส พี โอ ทู หรือออกซิเจนในเลือดนะครับผมแล้วก็นับการหายใจความดันต่างๆเนี่ยนะครับอุณหภูมินะครับลงเวลาลงอะไร อันนี้ก็คือเราต้องวัดทุกวันนะครับซึ่งที่เนี่ยเขาจะมี ที่วัดไว้ ไว้หน้าลิฟต์อ่าเราก็ต้องเปิดประตูออกไปแล้วก็วัดนะครับในช่วงเวลาของเขาเนาะ นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเนี่ยเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าใครจะทำ Home Isolation เนี่ย คือเราจะต้องมี ที่วัดออกซิเจนปลายนิ้ว แล้วก็มีที่วัดอุณหภูมินะครับ เป็นหลักนะ มีมีมีสองอย่างนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเครื่องวัดความดันเนี่ยเขาจะต้องมีไหมถ้าเป็น Home Isolation นะ แต่ว่าหลักๆก็คือ วัด ออกซิเจนปลายนิ้วกับวัดอุณหภูมิต้องมีไว้นะครับผม มันมันก็เลยจะขลุกขลักนิดหน่อยถ้าเกิดว่าใครที่อยู่บ้าน แต่ถ้ามาที่ Hospitel อย่างเงี้ยเขาจะมีอ่ามีให้เราเนาะ แล้วเขาก็จะให้ยามา เดี๋ยวผมให้ดูว่าผมกินยาอะไรบ้างนะ แบบว่าละเอียดละเอียดเลย นี่ นะครับ เดี๋ยวเขาให้มาตามอาการผมเขียน ผมลงไปว่าอาการมีไข้นะครับ มีไอแล้วก็มีเพลียนะครับ วันแรกเพลียมากเหนื่อยมากจริง นะ นอนก็ไม่หลับนะ อ่าเขามียาอมมะแว้งนี่รีวิวเลย unboxing unboxing แล้วก็มีนี่พาราเซตามอลนะครับ นี่ แล้วก็มี อันนี้เป็น dextromethorphan ประมาณนี้อ่านว่าอย่างนี้ป่ะ dextromethorphan นะ ซึ่งเป็นยาแก้ไอนะครับ เขาก็จะจ่ายตามอาการเรานะว่าเราเป็นอะไรบ้างอะไรเงี้ย อันนี้คือสำหรับผู้ป่วยที่แบบไม่ไม่ได้รุนแรงเนาะ แล้วก็ คอเฟนะครับ แก้แพ้ นี่นะ นี่ แก้แพ้ลดน้ำมูก แก้คัน อ่า นี่นะ ถ้ามีเสมหะอะไรเงี้ย แล้วก็ พระเอกก็คือ ฟาวิพิลาเวีย นี่เองนะครับ อ่า ฟาวินี่ก็คือผมกิน เขาให้กินอ่ะสองครั้งแรกอ่ะ วันแรกอ่ะ ก็คือ เช้าเย็นอ่ะ ครั้งละเก้าเม็ดเลยนะ วันแรกเช้าเก้าเม็ด เย็นเก้าเม็ด อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ผมมาเริ่มกินเย็นไง ก็จะเป็นเย็นเก้าเม็ด แล้วก็เช้าอีกวันเก้าเม็ดเนาะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย ครั้งละสี่เม็ด ทุกๆสิบสองชั่วโมงนะครับ หลังอาหารเช้าเย็น อ่า ประมาณนี้ ก็มีเท่านี้นะครับ ยาเขาก็จะให้มา ให้มาล่วงหน้าประมาณสี่วัน อ่ะ ยาที่เขาให้มาเนี่ย ฟาวิเนี่ย กินได้สี่วัน แต่แต่ยาอื่นเนี่ยก็คือให้มาเยอะเหมือนกันนะ อ่า สี่วันเหมือนกัน ใช่ใช่ โอเคครับ ก็ ประมาณนี้แล้วกันวันนี้นะครับ แล้วก็ถ้ามีอะไรเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกนะครับ เรื่อง อาหารอาหารหรือว่าอะไรที่ผมพอจะนึกได้นะ โอเคครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับไปเท่านี้ครับ บ๊ายบาย